อยู่ในดอกไม้ โอ้ พี่ยิ้ม แม่จ๋าหนูยิ้มดึงออกค่ะ
อุ้ยเร็วเสียบที่เดิมค่ะ เสียบไว้ที่เดิม
แล้วก็มีดอกไม้แบบนี้ด้วยค่ะ
สีอะไรคะ
สี
ย้ำเสียบไว้ที่เดิม
ขาวสีขาวสี มีดอกไม้สวย มีดอกไม้สวยสวยเสียบก็ไม่รู้ต้นยามันเสียบไหนก็ไม่รู้จะเสียบต้นนี้
มันต้นยามัน
เสียบตรงไหนลองดูสิ
นะ
หนูยิ้ม หนูยิ้มเป็นคนดึงออก หนูยิ้มต้องรู้ เสียบที่เดิมค่ะตรงไหน
เสียบตรงนี้
โอเค
แต่มันยังหลุดได้อยู่นะแม่
เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไปแรงๆค่ะลูก
แม่สับยาลีก็เป็นค่ะ
ไม่ไม่ถอดค่ะ ย้ำเสียบได้ไหม ดูดีได้ไหม ตรงเนี้ย ดันเข้าไป ดันเข้าไปลึก
เจ้าหญิง
ๆน่า โอเคหรือยัง
โอเคค่ะ มันหลุดไม่ได้แล้ว
ค่ะ ตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่โฮมโปร
อยู่ที่ไหนนะ
โฮมโปร
อ๋อ มาทำอะไรคะ
มันนั่นเล่นรีวิว นี่ก็เป็น ผ้า นี่ก็เป็นผ้า นี่ก็เป็นผ้านะแม่ ตัวนี้ก็เป็นผ้านี่ก็เป็นผ้า นอน เขาไม่ตันอยากนอนนะคะ พ่อจ๊ะ เดี๋ยวนอน
ไม่รีวิวแล้วเหรอ ไม่รีวิวแล้วเหรอคะ
อันนี้ก็เป็นที่นั่งเหมือนกันนะ โอ๊ะ แม่ถอดรองเท้าแม่อันนี้เป็นไร
นั่นทำอะไรหลุดอีกเร็วๆ
อันนี้
เอาเก็บไว้เลย เอามามาดู ทำอะไรหลุดอีกแล้วนั่น
เฮ้ย
เร็วๆ
ไม่เอาลูกไม่เอาพอแล้ว ไม่เป็นผม
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ทำไมน้อง
พอแล้วป่ะ
อืม
น้อง
พอแล้วป่ะ
ไปพอแล้วค่ะไป
ป่ะเดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ด ผ้ามาเช็ดโซฟาหน่อย
อ่าผ้ามาเช็ดซะ
ทำไมเช็ดโซฟา
อ่า เมื่อกี้หนูยิ้มหนูแย้มไปเหยียบอ่า เช็ดให้เขาค่ะ
อ่าเช็ดโซฟาตรงนี้หน่อย
เช็ด
เมื่อกี้ใส่รองเท้า
อ่า โอเค
หนูอยากเช็ดน่ะ
เอาผืนเดียวแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
อ่ะ อ่ะ
หนูอยากเช็ด
อ่ะ เช็ด
เช็ดตรงนี้ค่ะเช็ดตรงนี้ค่ะ
อ่า เปื้อนแล้วก็ต้องเช็ด
อ่าเช็ดให้เขาหน่อย
โอเคค่ะ เช็ดดีๆนะ เดี๋ยวคุณแม่ไปเช็ดอีกรอบนึงค่ะ
นี่คือ